สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับใน map นี้เลย map T Fortress ซึ่ง map นี้มันจะคล้ายๆกับ T Fortress นะฮะ ผมก็เล่นบ่อยมากๆ ใน stream สดหรือในอะไร ทุกคนก็เห็นผมเล่นอยู่ หากใครยังไม่เห็นก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ เริ่มเล่นเลยขี้เกียจพูดเยอะ <laughs> map นี้ดาวน์โหลดนานหน่อยนะฮะ ต้องรอก่อน ด้วงบิน ดาวน์โหลดเรียบร้อย ซึ่งใน map T Fortress Roblox นี้ก็คล้ายๆเหมือน T Fortress ของจริงมากเลย แต่ที่มันไม่เหมือนเนี่ยคืออาวุธกับไอเทม มีใครบ้าง คนแรกคือ Scout 2 Soldier 3 Pyro 4 Demoman 5 Heavy 6 Engineer หมอ Sniper Spy มี 9 คนครบหมดทุกคนเลยฮะ แต่สิ่งที่ผมจะไปเล่นที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นคนนี้ฮะ Soldier ตัวโปรดผมเลย ตัวโปรดมากๆ แบบโปรดโปรด <laughs> สิ่งที่ผมใช้ปืนเนี่ย ก็จะเป็นปืนเพิ่ม HP 20% แล้วก็และธงเพิ่มพลัง เชือกเพิ่มความไว ส่วนหมวกก็เป็นหมวกกัปตันเรือ แล้วก็คาบอะไรติดปากอยู่ไม่รู้ก็ช่างก่อนนะครับ <laughs> นี่พร้อมนะครับทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลย ไปที่ทีมเขียวแล้วก็ใช้ Soldier ซึ่งใน map นี้เขาจะให้เราทำอะไรเหรอ map นี้ให้เราไปยึดอาณาเขตให้ถึง3นาที และจะถึงจะจบเกมฮะหากทีมไหนชนะก็ชนะเลยจะได้เงินด้วยนะครับทุกคน ผมเล่นมานานมาก อุ้ยทีมแดง ทีมแดงกำลังเล่นอยู่ มาดี map นี้ไม่ค่อยถนัดด้วยคุ้ม จ้าเอ๋วู้ อาณาเขตเราครับอาณาเขตเราอุ้ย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 โดน sniper ปืนขยะฮะ ขยะนี่ผมค่อนข้างถนัดอยู่ ปืนขยะเหรอให้เรากดค้างตรงนี้ มันก็ค่อยเติมกระสุนทีละ 3-4 นัด แล้วก็ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ยิงไวมาก และแถมมีแรงระเบิดด้วย 3 2 1 กระผมชนะแล้ว โอ้โห ก็อธิบายเกมไปเยอะมาก <laughs> เย้ ปิ้ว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  เราอยู่ทีมแดง เราใช้ปืนขยะหรือปืนอะไรดีเนาะคิดไม่ออกเลย ปืนขยะก็ถนัดอยู่ ปืนอินฟีก็ถนัด ปืนเลเซอร์ก็ถนัด งั้นเอางี้ ผมจะมาลองใช้ปืนเลเซอร์ดีกว่า ปืนเลเซอร์เนี่ยได้ เชือกนี้พอเราตีเพื่อนเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะฮะ ไม่เชื่อลองดู นี่เห็นไหม ไวขึ้นเลย รีบไปแล้วรีบไปแล้ว หากใครเคยเล่น T-Fortress คงรู้นะว่าการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไง ทีมเขียวจะดันระเบิดไปยันจุดหลุมระเบิดนะฮะ หากทีมเขียวชนะเราก็แพ้ ส่วนทีมแดงแบบเราเนี่ยให้ปกป้องฮะ ปกป้องหลุมระเบิด ไม่ให้พวกมันเขียนระเบิดไปยันหลุมระเบิดเราได้ เฮ้ยพญาเฮ้ย จ้า Soldier บ้าทหาร 5 4 3 2 มาดิครับ อาจออาจอดีอุ้ยตายตายครับตาย <laughs> ดีนะ engineer วาง teleport เอาไว้ เฮ้ยอะไรครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหย เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะเออวันนี้เนี่ยนี่เอาปืนมาตรงนี้เอออย่างนั้นแหละ
Spencer going up.
ปิ้ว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  ยิงหมอให้ตายหาไปเลยย่า ไพโลไพโลระวังโอ้ยมีหมอมีหมอมีหมอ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  <laughs> ไอ้พวกนี้โหดเกิน ไอ้ปืนขยะนี่มันต้องเติมกระสุนก่อนเนี่ยถึงยิงได้ รีบวิ่งไวเลย แล้วก็อึ๊บ ไม่รู้ทำทำไมก่อนนะที่เราไม่ได้มีปีกบิน โอ้โห โอ้ยอะไรครับเนี่ยเอ้า <laughs> นี่ฮะตรงนี้เลยคือหลุมระเบิดเราอย่าให้มันเข้ามาใกล้ไม่งั้นมันจะระเบิดถามเราเลยแน่ ตอนนี้แหละครับ เอ้ยอุ้ยมันยิงมา เฟดไปหนึ่งวู้ ตายเลย จุ๊บนี่ เราต้องกะระยะมันให้ได้ฮะว่ามันยิงตรงไหน ตายเฟดไปหนึ่ง วู้ เฮ้ยจอเฮ้ยจอเฮ้ยจอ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  นี่นะ เออวู้ ตายปะตายปะตายปะมาดิมาดิมาดิเอ้ย เรียบร้อย โอ้โหอุตส่าห์ได้พลังชาร์จมา เอ้ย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 ลูกไฟลูกไฟมาดิ บนครับบนครับบนครับอุ้ยอุ้ยโฟเจอร์โฟเจอร์ นี่ตายหาไปปะ มาดิมาดิเออ วู้ ปืนนี้มันจัดเลือดจะหมดเลือดจะหมดเติมเลือดก่อน เราต้องยิงฝั่งตรงนี้กับด่างล่างกับบน เพราะศัตรูมันจะมาทางซ้ายทางขวาก็ได้ เอ้ยมันบุกมันบุกนู้น <coughs> เอ้ย นะโดนเลเซอร์หลับรุนแรง ฝั่งนู้นมี นี่แหละ เยอะแน่นอนพลังนี้ damage แรงไปด้วยฝั่งนู้นยังอยู่ฮะไฟไฟเปล่าไฟเปล่าไฟเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่โอเค thank you เติมเลือดก่อนตอนนี้ทีมเขียวมีแค่5คนแล้ว นี่ <laughs> ฮันแน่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  <laughs> ปืนไหนดี ปืนนี้ครับ นี่คือปืนฟันใน
Please help.
แบบแรงที่สุดนะครับมันไปไหน อานา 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 ตุ่ม ปึ๊บ ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มนี่นะ ทำไมจะเล่น Soldier มาก่อนนะบอกไว้ก่อน ไอ้ชุบไอ้ชุบ นี่สวย <laughs> เติมเลือด เดี๋ยวมันบุกมาบุกมาบุกมาแล้วบุกมาแล้ว ไม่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  <laughs> กูฝากฆ่ามันตายหมดแล้ว <laughs> ไม่จริงใช่ไหมไม่จริงโอ้โหเลยผมคนเดียวซะด้วย หลบหลบหลบโอ้ยมันมา <laughs> ปืนนี้เราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นปืนอื่นอะ ปืนนี้ดีกว่า ส่วนอาวุธของยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นอาวุธไหนดีอะ ผมถนัดแค่สองอันนี้อะอย่างอื่นไม่ถนัดเลย แต่ปืนเนี่ยเปลี่ยนบ่อยอยู่ เฮ้ยศัตรูที่เราเพิ่งฆ่าไปนี่หว่าแกมาได้ยังไง ก็มันเปลี่ยนมาให้อะสเกลนี่ก็เหมือนกันจำได้ว่าเราเคยสู้กันเอาละครับมาหรือยังมาแล้วยิงปิ้ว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 นี่สามารถยิงรัวได้ครับ แต่ไม่โดนสักแอะเลย แหมไม่โดนแต่เพื่อเราเดิน ใช่ ว้าวว้าวว้าวมันมี engineer แขนเหล็กมาระวังระวัง เยี่ยมมาก ปิ้วปิ้ว ผมว่าเปลี่ยนปืนเถอะปืนนี้โคตรกากตดอะ ตาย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  ตุ้ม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  โอ้โหปลาเกานี้โหดว่ะ เฮ้ยเลือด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 ต้องการเลือดต้องการเลือดต้องการเลือด โอ้โหเอาเลือดไปทำไมเนี้ยต้องการเลือดนะ ไม่ได้ไม่ได้ใครมันอยู่ เฮฟวี่อยู่ใช่ไหมมา โอเคนายอยู่ตรงนี้นะถ้าไปตรงนู้นก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย ใจใจเอ๋ใจเอ๋ใจเอ๋ โอ้ยจูเก่งเหรอจูเก่งเหรอ อาจูเก่งเหรอ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะ โอ้โหมันยึดไปแล้วครับดีมันต่อเวลาให้เรา เราก็ยึดกลับดีครับมาดิ อย่า เอ้ย ต้องสามัคคีกัน สามัคคีคือพลัง ทำไมงั้นเราต้องมี medic ไม่ก็ engineer เพื่อเพิ่มเลือดแต่เราไม่มีสิ โอ้โห แม่นเวอร์ <laughs> มันมีรองเท้าบูทด้วยนะฮะ แล้วก็มีปืน อ่ะ เอาปืนเลเซอร์ดีกว่า ไม่ดิ เราต้องไปซื้อร้านค้าอันนี้มันแค่เลเวลฟรีเอง ผมมีเงินอยู่ที่ 179 บาท นะครับ นี่ครับ อาวุธหลากหลายมากมาย ไปที่ Soldier แล้วก็เลือกซื้อเฉพาะปืนนี้ อ่ะ อุ้ย ลูกซองนี้น่าสนใจอ่ะ เอาเฉพาะ1อันครับ ซื้อเรียบร้อย ลูกซองเลเวล60นี่ โอ้โห ลูกซองอันนี้ ลองยิงสิ นี่ให้มันเหมือนกับใน T-Fortress หน่อยครับ มา เนี่ย ว้าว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 ปิ้วปิ้วปิ้ว thank you เพื่อน thank you เพื่อน มันไปไหนวะไปไหนวะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยปืนแบบไหนวะเนี่ย อ๋อมันปืนแบบนี้ ขอลองดูหน่อยสิ เลเวล19ขอดูหน่อย เอ้าหมอตกใจ หมอมานี่หมอมานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วหมอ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  อย่าเพิ่งติดบั๊กตอนนี้ เฮ้ย <laughs> ทุกคนนะผมแพ้แล้ว โอ้ my god คือมันไม่สามัคคีกันทุกคนคือสามลุมสองอะมันจะพอที่ไหนแถมอีกคนนึงก็ หลุดอีกด้วย นะโอ้ยแพ้ไปได้ เอาตรงๆอะคือ Soldier ผมไม่ถนัดอยู่แต่ว่ามันเป็นที่ด่านนะด่านไหนเราควรเหมาะกับตัวไหนอะใช้ตัวไหนก็ใช้ไปเลยอย่างเช่นไอ้ด่านเมื่อกี้ผมไม่ควรใช้ Soldier นะผมต้องใช้ Pyro แม่ก็ Engineer นี่แหละที่ผมพอเล่นได้เพราะว่าคลิปนี้อ่ะผมใช้เฉพาะแค่ Soldier นั่นเองผมก็ทำเป็น part ต่อไปนะครับทุกคนโอเคครั้งหน้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับครั้งนี้ผมก็ขอพักแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย